แค่นี้นะ อ่าค่ะเอิร์ธพูดถึงโปรเจกต์นี้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อได้ค่ะก็โปรเจกต์นี้นะคะก็ได้ร่วมงานกับทาง Warner ค่ะก็ ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเขาก็ จับให้เราได้มาแบบว่าได้มา feat กับวงมีเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ คือ เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่เราน่าจะได้ร้องเพลงสากลแล้วก็เจ้าของผลงานจะได้รับฟังจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยแบบจากใจคนที่ cover เพลงมาแต่แบบตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่มันไม่ได้ไม่ได้ง่ายๆอะแบบว่าเอ้ยเราฟังเราร้องเพลงของ original แล้ว original อ่ะจะได้ฟังเพลงเสียงเรานะจะได้แบบ จะได้ได้ยินเพลงเขาในแบบของเราอะไรเงี้ยอืมก็ตื่นเต้นเขิน
การร่วมงานกับพี่ๆวงมีนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ๆ ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนเขาก็คนเยอะนะมันแบบคึกคักอ่ะเออคึกคักแล้วก็ทุกคนแบบแมนแมนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้เราก็มามาปรับกันในในห้องซ้อมแหละแล้วก็เหมือนก็ได้เขาก็บอกว่าแบบหาคีย์ตรงกลางที่มันมันจะเข้ากันอะไรเงี้ยเขาก็จริงๆมันทำให้เพลง
<laughs> สี่คนใช่ไหมอ่าเป็นวง
เพลงเนี้ยมีความหมายที่เปลี่ยนไปเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนแบบกลายเป็นเพลงที่โรแมนติกขึ้นมีการแบบให้กำลังใจกันระหว่างแบบคนสองคนแล้วก็น่าจะให้กำลังใจคนอื่นๆที่รับฟังด้วยค่ะ
ค่ะอย่างน้องเอิร์ธเป็นแฟนของวงก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือเป็น คือชอบชอบเพลงชอบเพลงแล้วก็เวลาเขามาเล่นก็มีโอกาสได้ไปไปดูบ้างอะไรเงี้ยอืมน่าจะเคยมาครั้งสองครั้งเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็เคยไปดูคอนเสิร์ตสดแหละ
อืม ใช่ใช่เคยไปดูมาแล้วแล้วก็จะติดตามเพราะว่า คือเป็นเพลงที่เหมือน อ่ามี electronic vibe แต่ว่าจริงๆแล้ว เมโลดี้เขาอะป๊อปแล้วก็ฟังฟังติดหูมากอะไรเงี้ยแบบเพลงที่ ออกมาเพลงแรกก็คือชอบเลยแบบ Warm in a Cold Night ก็คือแบบว่าคือร้องอยู่ใน YouTube ตั้งแต่ตอนที่เขาออกมาอะไรเงี้ยก็เป็นแบบ เป็นสองคนที่แต่งเพลงแล้วอบอุ่นจังเลยเป็นผู้ชายที่แบบน่ารักอะแบบตั้งแต่เพลงในอัลบั้มที่แล้วเป็นแบบเออ you keep me warm in a cold night แบบเอ้ยใช่ถ้ามาอบอุ่นอะไรเงี้ยในแบบค่ำคืนที่เหน็บหนาวอะไรเงี้ยแต่พอมาอัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้ม mixtape แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาทำในช่วงที่เป็นแบบอ่าเป็นโคโรนาไวรัสแล้วก็เขาต้องแบบ quarantine กันอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ ทำเพลงในการใช้แบบเครื่องมือไม่กี่อันน่ะทำออกมาเป็นแบบเป็น mixtape ที่ พูดถึงความในใจความอัดอั้นหรือเขาอยากจะส่งพลังบวกนี้ให้แบบทุกๆคนเพราะว่าตอนนี้โลกมันแบบมันก็เครียดจริงๆอ่ะอืมมันเป็นแบบจุดที่ มันเครียดกันไปหมดเลยทุกๆจุดของโลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเพลงเป็นอะไรที่ มัน magic อะมัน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 ทำให้เกิดอะไรในใจได้จริงๆอ่ะอืม
ค่ะถ้าพูดถึงน้องเอิร์ธเองบ้างกับโคโรนาไวรัสเราได้รับผลกระทบมากน้อยยังไงคะ
อืมจริงๆเลยว่า เออว่าทุกๆคนแหละได้รับผลกระทบแต่ว่า ตัวเอิร์ธเองยังถือว่า เป็นกลุ่มคนที่โชคดีอยู่คือกระทบแหละกระทบชีวิตกระทบการงานแหละแต่ว่ายังไม่กระทบจนแบบเฮ้ยเราลำบากจริงๆมันมีคนที่ลำบากจริงๆอยู่เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ คือไม่อยากให้รู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่จริงอะหมายถึงว่ายังไงอะเพราะว่าทุกคนในโลกอะก็ยังประสบอยู่อะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนมี awareness ทั้งเรื่องนี้จริงๆว่าเฮ้ยเราเรายังต้อง keep แบบ ระวังตัวกันอยู่นะอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าถามว่ามันทำให้ชีวิตเราแบบยากขึ้นไหมมันยากขึ้นอยู่แล้วทุกคนยากขึ้นแต่ว่ายังอย่างน้อยเราก็ยังได้ร้องเพลงช่วงที่ผ่านมาก็ยังได้ร้องเพลงที่บ้านได้แบบไลฟ์ที่บ้านหรือแบบได้ได้อยู่กับดนตรีจริงๆซึ่งมันแบบมันทำให้รู้ว่าเอ้ยเราชอบทางนี้แล้วแล้วดนตรีมันฮีลเราฮีลคนอื่นได้จริงๆอะไรเงี้ย
ช่วงนี้งานกลับมาแน่นแล้วค่ะเดือนนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเดือนนี้กลับกลับมาเริ่มกลับมาค่ะทำให้เรารู้เลยว่าไปเล่นสดอ่ะ มันมีค่ามากๆอ่ะมันมีแบบมันมีความหมายมากๆแล้วก็ มันไม่มีทางแทนกันได้เลยแบบการที่เราเล่น
ไลฟ์อยู่บ้านต่างหาก่
ใช แบบไม่มีสายตาไม่มีแบบถึงแม้ว่าทุกคนใส่แมสนะคือเห็นแค่ครึ่งหน้าก็ยังดีแล้วอ่ะคือรู้สึกว่า เห็นสายตาเห็นแบบตัวเขาขยับไปกับเสียงเพลงมันมันมี moment magic จริงๆอ่ะอืม
อัปเดตผลงานหน่อยค่ะว่าตอนนี้มีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
ได้ค่ะก็สำหรับซิงเกิลล่าสุดนะคะชื่อว่าเจ็บคนสุดท้ายก็เป็นเพลงเศร้าๆเนาะแล้วก็มีจริงๆช่วงอ่าช่วงโควิดเนี่ยก็มีปล่อยเพลงออกมาชื่อว่าจนกว่าเราจะได้พบกันก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจทุกคนเหมือนกันว่าเฮ้ยเราเก็บความคิดถึงเอาไว้ไว้เจอกันช่วงที่แบบมันปลอดภัยกว่านี้อะไรเงี้ยก็ สำหรับเดือนนี้ก็จะมีเพลงใหม่ออกมาอีกนะคะก็วันที่สิบเก้า เดือนนี้เดือนอะไรตุลาเหรอ
ค่ะตุลา <laughs> เดือนนี้ตุลาคม
สิบเก้า ตุลามีซิงเกิลใหม่ออกมาแน่นอนช่วงนี้กำลังเร่งมือทำอยู่มากๆนะคะตาโหลเบาๆ
แอบเห็นรายการเย็นใน YouTube
ใช่ใช่ใช่
มีเออเอิร์ธรีวิวคืออะไร
ก็คือเราอ่ะจะพยายามผันตัวเป็นยูทูบเบอร์คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราอ่ะเหมือนแบบ cover เพลงมาตลอดเลยแต่ว่าไม่ได้แบบ คือเป็นคนที่ค่อนข้างยังไงอะ สึกแบบว่า ไม่ค่อยไม่ค่อย เป็นคนขี้อายอ่ะเออเป็นคนขี้อายแบบไม่ค่อยกล้าหรือไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าพูดกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเป็นรายการเป็นบล็อกแหละใน YouTube เป็นแบบ ให้ทุกคนได้รู้จักกันในอีกมุมหนึ่งซึ่งเราว่าสนุกอืมนะก็ฝากติดตามนะคะก็อยู่ใน YouTube Earth Patravee ค่ะ
อ่า
search เข้าไปได้เลย คิดว่าน่าจะโบ๊ะบะประมาณหนึ่งเพราะว่าขำอยู่
อ่านะได้จังได้มีจังหวะอยู่
ใช่มีจังหวะอยู่คิดว่าจะมีแบบตอนนี้มีโปรเจกต์ในหัวเยอะมากนะคะก็จะคิดว่าจะมีรายการอาหารแน่นอนเพราะว่า เราอาจจะได้กินฟรีให้คิด
อ่าฮะ
คิดไว้ก่อนว่าถ้าเราทำรายการแบบรายการอาหารเนี่ยเขาต้องให้อาหารเราแน่เลยอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวต้อง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวต้องมีออกมาแน่นอนค่ะ
อันนี้คือเป็นจุดประสงค์เลย
ใช่กินฟรีอยู่ฟรี
อ่ะสุดท้ายให้ฝากถึงโปรเจกต์นี้อีกทีละกันค่ะเฟิร์น
ค่ะก็ฝากโปรเจกต์นะคะ Juke Sound Room นะคะก็คิดว่าสาม สามแก๊งเนี่ยที่เอาเพลงมามา rearrange ใหม่เนี่ยน่าฟังทุกคนเลยอะแบบว่าจะเป็นแบบมีพี่แปมมีอ่าน้องมิวใช่ไหมคะก็คือแบบมีใครอีกนะ มีน้องพลอยแล้วก็
อ่า
แพทริก
อ่า
อ่าใช่ไหมก็คือเป็นโอ้โหเป็นแก๊งที่เสียงแบบเสียงเพราะมากนะคะแล้วก็คิดว่าทุกๆ track ที่ออกมาน่าจะน่าฟังแล้วก็แบบ uplift หัวใจทุกคนขึ้นมาได้แน่
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณค่ะคือจะพูดอะไรอ่ะทำให้หัวใจพองโตใหม่พูดเป็นภาษาที่ถูกต้องน่าจะทำให้ทุกคนแบบมีความสุขขึ้นแล้วก็หัวใจแบบพองโตขึ้นได้แน่นอนค่ะ
เอาไหม ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แปลแปลขอบคุณค่ะ
แปลแปลไทยเป็นไทย